ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่องค์การบริหารส่วนตำบลจาน องค์การบริหารส่วนตำบลจาน มีหมู่บ้านในเขตบริการจำนวน 15 หมู่บ้าน มีพื้นที่ 46.06 ตารางกิโลเมตร ประชากร 8,293 คน แบ่งเป็นชาย 4,141 คน หญิง 4,152 คน ปีงบประมาณ 2567 รายได้ 57,628,122 บาท 54 สตางค์ แยกเป็นรายได้จากภาษีจัดสรรและจัดเก็บเอง 27,400,439 บาท 54 สตางค์ เงินอุดหนุน 30,227,683 บาท รายจ่ายในปีงบประมาณ 2567 49,765,811 บาท 97 สตางค์ เป็นรายจ่ายด้านบุคลากร 58 คน แยกเป็นพนักงานส่วนตำบล 30 คน พนักงานจ้างตามภารกิจ 14 คน พนักงานจ้างทั่วไป 14 คน วิสัยทัศน์ขององค์การบริหารส่วนตำบลจาน ตำบลน่าอยู่ อุ้มชูองค์กร ราษฎรเบิกบาน บริหารจัดการดี
กันทารารมนั้นมีชื่อเสียง หลวงศรีสงครามพันจัดเรียง จนเป็นวัดใด มีหลวงปู่หมุน มหาเถรายึดเหนี่ยวจิตใจ
สวัสดีครับ ผมนายยิ่งไกรศรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลจาน มีอำนาจหน้าที่ในการบริหารงานในพื้นที่ตำบลจาน โดยผมมีวิสัยทัศน์ที่ให้ความสำคัญในการพัฒนาทุกๆมิติ โดยเฉพาะมิติสังคม ผมให้ความสำคัญในการพัฒนาด้านสาธารณสุข สังคม และคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างเท่าเทียมกันของความเป็นมนุษย์ และยังมีการให้โอกาสทุกๆคนได้มีจุดยืนในสังคม มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จนในปีพ.ศ. 2567 ได้รับรางวัล องค์กรปกครองดีเด่น ในด้านการส่งเสริมปกครองและคุ้มครองสิทธิมนุษยชนของคณะกรรมการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
ลำดับถัดไปเป็นรางวัลประเภทองค์กรภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ องค์การมหาชน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้แก่องค์การบริหารส่วนตำบลจาน อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ โดยได้รับเกียรติจากคุณยอดยิ่งไกรศรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลจานเป็นผู้แทนขึ้นรับรางวัลค่ะ
องค์การบริหารส่วนตำบลจาน องค์กรภาครัฐ ระดับท้องถิ่นที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาและเสริมสร้างสุขภาวะของประชาชนในพื้นที่ โดยเฉพาะการส่งเสริมสิทธิของกลุ่มคนเปราะบาง ให้ได้รับการคุ้มครองและเข้าถึงสวัสดิการขั้นพื้นฐานอย่างเป็นรูปธรรม ด้วยการดูแลสุขภาพและฝึกอาชีพให้กับคนพิการ และผู้สูงอายุทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีรายได้ และใช้ชีวิตได้อย่างมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
ครับก็ขอสวัสดีผู้ที่ร่วม นะครับทุกท่าน วันนี้รู้สึกภาคภูมิใจ ที่องค์กร ปกครองส่วนท้องถิ่นองค์กรเดียว ได้รับรางวัลสิทธิมนุษยชน ดีเด่น เพราะว่า องค์การบริหารส่วนตำบล เป็น สิทธิ ขั้นพื้นฐานของชุมชน ที่ ประชากรชุมชนทุกช่วงวัยจะได้ รับอานิสงส์ในงบประมาณ ไม่ว่าแต่สิทธิ ผู้สูงอายุ สิทธิคนพิการ สิทธิกลุ่มเปราะบางแล้วก็ สิทธิ ผู้ยากไร้ สิทธิผู้ป่วยโรคเอดส์ ก็ เราจะดูแลในช่วง ที่ มีงบประมาณที่จะช่วยเหลือ บุคคลเหล่านี้ แล้วก็ จะ ทำเป็นตัวอย่างแก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีทั่วประเทศ ทำเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับ ชุมชนและก็องค์กรต่อไปขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอเรียนเชิญคุณพิทยาจินาวัฒน์ที่ปรึกษาประจำคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติขึ้นมอบช่อดอกไม้แก่ผู้รับรางวัลด้วยค่ะ ขอแสดงความยินดีกับองค์การบริหารส่วนตำบลจาน อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษอีกครั้งนะคะ
ลุ่มน้ำห้วยทาแดนสองภาษาหลากวัฒนธรรม
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางยุวธิดาตะเคียน ตำแหน่งผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม องค์การบริหารส่วนตำบลจาน ซึ่งเป็นหน่วยงานรับผิดชอบโครงการนวัตกรรม ขอเรียนว่าโครงการนวัตกรรมการพัฒนาด้านสาธารณสุขสังคม และคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างเท่าเทียมกัน ของความเป็นมนุษย์ที่ประสบผลสำเร็จก็ด้วยการสร้างภาคีเครือข่ายร่วมขับเคลื่อนที่ประกอบไปด้วยหน่วยงานทั้งภายในองค์กรและหน่วยงานภายนอก ส่งผลให้การพัฒนาคุณภาพชีวิตได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างเท่าเทียมกันทุกกลุ่ม ส่งผลให้ผู้สูงอายุเกิดการรวมกลุ่มกันอย่างเข้มแข็ง ใช้เวทีโรงเรียนผู้สูงอายุในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พัฒนาสุขภาพกายสุขภาพใจ ส่งผลให้คุณภาพชีวิตประจำวันดีขึ้น มีการจ้างงานคนพิการ ปฏิบัติงานประจำมีรายได้ที่แน่นอน ในการดูแลตนเองและครอบครัว กลุ่มเด็ก นักเรียน เยาวชน ได้รับการส่งเสริม พัฒนาการทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ ความรอบรู้ในการดำรงชีวิตที่ดีในสังคม
จังแม่นบุญหลายหลวงปู่เฮาได้คืนวัดบ้านจานมีศีลตั้งมั่นคือดังฉายาทิตตาสี
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจินตประภาสายยา ผู้พิการประเภทที่ 3 ค่ะ ทางการเคลื่อนไหวและด้านร่างกายค่ะ เมื่อก่อนดิฉันเคยเป็นนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ขององค์การบริหารส่วนตำบลจาน และเมื่อสำเร็จการศึกษาดิฉันได้มีโอกาสเข้ามาทำงาน ในองค์การบริหารส่วนตำบลจาน ตำแหน่งพนักงานจ้างเหมาบริการของกองสวัสดิการสังคมค่ะ มีหน้าที่รับลงทะเบียนผู้พิการ ผู้สูงอายุ และเด็กแรกเกิด และให้คำแนะนำเกี่ยวกับสิทธิและการเข้าถึงสิทธิตามกฎหมายค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายสนธยาปฏิเหตุ ตำแหน่งจ้างเหมาบริการ ผู้พิการประเภทหนึ่งทางการเห็น ปฏิบัติงานที่ศูนย์บริการคนพิการตำบลจานและกองสวัสดิการ องค์การบริหารส่วนตำบลจานครับ มีหน้าที่ติดต่อประสานงานทำบัตรคนพิการ ให้คำแนะนำแนวทางการประกอบอาชีพ และการใช้ชีวิตของคนพิการ รวมถึง ให้คำแนะนำในการขอรับความช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาทางสังคม เพื่อให้มีชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ค่ะ ดิฉันนางประภัยพิลา ตำแหน่งนักบริบาลผู้สูงอายุตำบลจานพิการประเภท 3 เรื่องการเคลื่อนไหวค่ะ มีหน้าที่ดูแลผู้ป่วยติดเตียงที่มีภาวะพึ่งพิง ปัจจุบันดูแล 11 คน ในพื้นที่ตำบลจานมาแล้ว 6 ปีค่ะ
คุณครูสุภัตราชัยปัญญา ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ
คุณครูอภิวัฒน์พิลา ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ เราทั้งสองเป็นครูที่มีความหลากหลายทางเพศ
เราทั้งสองเป็นครูที่มีความหลากหลายทางเพศ ปฏิบัติราชการอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลจาน อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ
การแสดงออกถึงตัวตนโดยปราศจากอคติทางเพศ ยังคงเป็นเรื่องยากในหน่วยงานราชการ แต่ในองค์การบริหารส่วนตำบลจาน การยอมรับการให้เกียรติในการทำงาน เป็นเรื่องที่หน่วยงานต้นสังกัดให้ความสำคัญมาก ให้มีการแต่งกายตามอัตลักษณ์ทางเพศมาปฏิบัติราชการได้ การสร้างความเข้าใจความเชื่อมั่น และการปฏิบัติตนเป็นคุณครูที่ดีแก่เด็กและผู้ปกครองทำให้เราก้าวผ่านเรื่องเพศได้อย่างไม่มีปัญหา และสิ่งที่เราได้เน้นย้ำในการสอนเด็กอยู่ตลอดเวลา หนูจะเป็นอะไรก็ได้ ขอให้หนูเป็นคนดีในสังคม อยู่ในสังคมอย่างมีความสุข
ทายาทสืบสายพุทธาอาคมในสมเด็จลุนมาพุทธคุณเต็มเปี่ยมเมตตาประชาเลื่อมใส
จะเห็นได้ว่าองค์การบริหารส่วนตำบลจานได้มีการพัฒนางานปกติ จนนำมาสู่การเปลี่ยนแปลงงาน ให้มีความเป็นนวัตกรรมที่มีความหลากหลายมิติ ครอบคลุมในหลาย ๆ เรื่อง โดยอาศัยการสร้างภาคีเครือข่าย ทั้งจากส่วนราชการและภาคประชาชนที่เป็นการบูรณาการด้านงบประมาณ เข้าร่วมสนับสนุนส่งเสริมในกิจกรรมต่างๆ ให้ครอบคลุมทุกกลุ่มและในทุกมิติของกิจกรรม ประชาชนทุกกลุ่ม ทุกเพศ ทุกวัย ทุกฐานะ ได้รับการดูแลอย่างเท่าเทียมกัน และยังสนับสนุนส่งเสริมคนพิการที่ยังมีศักยภาพ มีงานทำเป็นแบบอย่างให้กับคนอื่นๆ การพัฒนาปรับปรุงงานข้างต้น ได้มีการถอดบทเรียน แล้วนำข้อคิดเห็นจากการถอดบทเรียนมาปรับปรุง เปลี่ยนแปลง และเพิ่มเติมในกิจกรรม ให้มีความครบถ้วนสมบูรณ์ขึ้น จนเกิดรูปธรรมที่มีความยั่งยืน มีอาคารสถานที่ที่ชัดเจน ในการจัดตั้งศูนย์บริการคนพิการ โรงเรียนผู้สูงอายุ มีการสานต่อกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง
ศรีสะเกษบ้านเฮา
สวัสดีครับ ผมนายสมประสงค์วงศ์แสวง ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลจาน ในฐานะผู้บังคับบัญชาสูงสุดของข้าราชการประจำ รู้สึกมีความภาคภูมิใจ ในกิจกรรมนวัตกรรมที่สร้างส่งเสริมความเท่าเทียมกันของความเป็นมนุษย์ ที่ครอบคลุมทุกเพศทุกกลุ่มทุกวัย และยินดีที่จะให้หน่วยงานราชการต่างๆนำไปเป็นต้นแบบปรับปรุงเพื่อใช้ในหน่วยงานของท่านตามบริบท ด้วยความยินดีขอบคุณครับ